บทที่ 61 ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เมื่อได้ยินเสียงนี้เย่เฉินขมวดคิ้วเป็นปมเงยหน้ามองหาต้นเสียง เห็นเพียงชายหนุ่มสวมชุดจีนสีขาวรองเท้าผ้าสีดำทั้งตัวเต็มไปด้วยกำไลข้อมือประเภทต่างๆกำลังสาวเท้าก้าวใหญ่เดินมา ถึงแม้จะเป็นตอนกลางวันแต่เขากลับสวมแว่นขอบทองทรงโบราณเลนแว่นเป็นสีดำทรงกลมเป็นแว่นที่ชายหนุ่มช่วงปลายราชวงศ์ชิงนิยมสวมใส่แว่นคนมีการศึกษา ด้านหลังชายหนุ่มมีบอดี้การ์ดติดตามมาด้วย 4-5 คนเมื่อเทียบกับรูปลักษณ์ที่ดูมีการศึกษาของเขาบอดี้การ์ดเหล่านี้ดูเหี้ยมโหดมากผู้คนที่อยู่รอบๆพากันหลีกหนีเพื่อเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหา ว่าที่แท้ก็คือคุณชายฉินนี่เอง เมื่อเฒ่าแก่เห็นชายหนุ่มคลี่ยิ้มทันทีคำพูดประจบประแจงออกมาจากปากของเขาราวกับน้ำที่รินไหลคุณชายฉินวันนี้คุณชายจะมาก็ไม่บอกผมล่วงหน้าเสียหน่อยผมจะได้ไปต้อนรับคุณที่ปากทาง พอได้แล้วไม่ต้องพูดมากวันนี้ฉันแค่มาดูอะไรเรื่อยเปื่อยเท่านั้นชายหนุ่มผายมือด้วยความรำคาญ เดินสาวเท้าก้าวใหญ่ไปตรงหน้าเขามองดูก้อนหินในมือของเย่เฉินเงยหน้าขึ้นหน้าเฒ่าแก่จางเอ้อเหมาเก็บก้อนหินพวกนี้ให้ฉันที ต้นหนังสือของพ่อฉันกำลังขาดก้อนหินทับกระดาษก้อนหินนี้กำลังพอดี อันนี้เฒ่าแก่ตาเท่าเมล็ดถั่วเขียวยิ้มแห้งมองไปทางเย่เฉินด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วนพูดด้วยน้ำเสียงประจบประแจงคุณชายฉินครับไม่บังเอิญจริงๆครับน้องชายคนนี้ได้ซื้อก้อนหินไปแล้วความเป็นจริงก้อนหินนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกจากเอาทับกระดาษแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ผมเก็บของชั้นดีเอาไว้ให้คุณชายก้อนหินที่ไม่มีค่านั้นมีอะไรสวยครับต้องเป็นของชั้นดีเท่านั้นถึงจะคู่ควรกับฐานะของคุณชาย เย่เฉินเพิ่งรู้เฒ่าแก่ชื่อจางเอ้อเหมาคนนี้ดูถ้าจะรู้จักกับชายหนุ่มคนนี้ แต่ว่าฝีปากของจางเอ้อเหมาทำให้เขาตกตะลึงจริงๆ เจอกับคนแบบไหนก็ใช้ทักษะในการพูดที่ไม่เหมือนกัน จางเอ้อเหมารีบหยิบม้าพลาสติกหยกออกมาทันทีพูดจนน้ำลายกระเด็นออกมาคุณชายฉินครับนี่เป็นของที่กุ้ยเฟยในราชสมัยก่อนโปรดปรานคุณชายดูความใสของหยกสิครับหยกที่ดีควรคู่กับคนมีวาสนาผมไม่พูดอะไรมากแล้วครับเห็นแก่หน้าของคุณชายฉินให้ราคาเดียวกับถ้วยไก่ที่คุณชายซื้อเมื่อวานอันละ 9,000 หยวนครับ เซียวฉางควรได้ยินถึงกับพูดไม่ออกถ้วยไก่ปลอมเหมือนกันให้ตนซื้อ300หยวนยังรู้สึกเสียเปรียบคิดไม่ถึงว่าคุณชายฉินจะเสียเงินไปกว่า 9,000 หยวน แกไม่ต้องพูดมากไสหัวไปคุณชายฉินขี้คร้านจะฟังเตะจางเอ้อเหมาทิ้งชี้หน้าต่อว่าด้วยความโมโหฉันชอบก้อนหินก้อนนั้นแกขายมันให้ฉันฉันให้แก 20,000 หยวน จางเอ้อเหมาได้ยินคำว่า 20,000 หยวนกระตือรือร้นขึ้นมาทันหันไปพูดกับเย่เฉินน้องชายไม่อย่างนั้นน้องชายให้คุณชายฉินได้ไหม เย่เฉินขมวดคิ้วเป็นปมพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกนี่เป็นของที่ฉันซื้อแล้วไม่ต้องยกให้คนอื่น ใครบอกให้แกยกให้แกยังไม่ได้จ่ายเงินใครจ่ายเงินคนนั้นมีสิทธิ์ซื้อคุณชายฉินพูดด้วยความหงุดหงิดจากนั้นหยิบกระเป๋าตังหนังออกมาโยนธนบัตรสีแดงไปตรงหน้าจางเอ้อเหมาหนึ่งปึก 20,000 หยวนไม่ต้องทอนฉันจะเอาไป ดวงตาจางเอ้อเหมาเป็นประกายรีบรับธนบัตรสีแดงมาทันทีหันไปยิ้มขอโทษเย่เฉินน้องชายฉันยังมีก้อนหินดำทับกระดาษของฮ่องเต้คังซีรับรองว่าดีกว่าอันนี้แน่นอน เย่เฉินยิ้มพูดจางเอ้อเหมาของพวกนั้นของนายไม่ต้องให้ฉันพูดหรอกมั้ง ที่ทับกระดาษนี้ฉันซื้อก่อนฉันไม่มีอารมณ์ยอมจางเอ้อเหมาก็ทำอะไรไม่ได้
เมื่อเห็นเย่เฉินไม่ยินจะยกให้ใคร
เพราะจากกฎการซื้อขายวัตถุโบราณก็คือใครซื้อก่อนคนนั้นก็ได้ไปถ้าเขาทำผิดต่อกฎข่าวนี้แพร่ออกไปต้องไม่สามารถทำการค้าในตลาดวัตถุโบราณอย่างแน่นอน จางเอ้อเหมาทำได้เพียงหมุนตัวหันหลังก้มหน้าค้อมตัวลงแล้วพูดกับคุณชายฉินคุณชายฉินครับที่ทับกระดาษไม่ใช่ของดีอะไรจริงๆครับที่บ้านผมยังมีของที่ดีกว่า เขายังไม่ทันพูดจบคุณชายฉินก็เตะไปที่เอวของเขาอย่างแรงพร้อมกับดูด่าแกมีความกล้ามากขึ้นแล้วใช่ไหมฉันเคยซื้อของหลายอย่างที่ร้านของแกแต่ตอนนี้แกกลับเข้าข้างคนนอกช่วยคนจนพูด จางเอ้อเหมาถูกเตะจนนั่งลงกับพื้นจับเอวขึ้นมาพร้อมกับโอดครวญพูดบ่นความทุกข์ในใจคุณชายฉินครับเขาไม่ให้ผมผมก็ไม่สามารถอะไรได้ครับ ขณะที่เขาพูดก็ส่งสายตาให้กับเย่เฉินอยากให้เขายกก้อนหินให้ เพียงแค่มองเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของเย่เฉินก็รู้ทันทีว่าเขาไม่มีเงินไม่มีกำลังและไม่มีอำนาจ แต่คุณชายฉินนั้นไม่เหมือนกันเขาคือเพลย์บอยรวยของวงการของโบราณที่มีชื่อเสียงตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยขาดเหลือเรื่องเงิน จางเอ้อเหมาไม่อยากมีปัญหากับคุณชายฉินและไม่อยากทำผิดกฎจึงได้ทำเพียงส่งสายตาไปให้เย่เฉิน เย่เฉินเห็นสายตาที่จางเอ้อเหมาส่งมาตั้งแต่แรกแล้วแต่เขากลับไม่สนใจพูดเสียงเรียบไม่ให้ จางเอ้อเหมาจนปัญญาแล้วจริงๆทำได้เพียงร้องครวญครางอยู่บนพื้นจะได้ไม่ถูกคุณชายฉินลากมาระบายอารมณ์อีก ดูสภาพคนไม่เอาไหนอย่างนายสิ คุณชายฉินสบถหยาบจึงทำได้เพียงเงยหน้าขึ้นเหล่ตามองเย่เฉินอย่างพิจารณาพูดด้วยความร่ำรวยแกคงจะซื้อแค่300หยวนใช่ไหมฉันให้แก30,000ยกมันให้ฉัน กลุ่มคนที่มองอยู่รอบๆสูดลมหายใจเข้าทุกคนมองไปทางเย่เฉินด้วยแววตาอิจฉา ของที่ซื้อมาในราคา300หยวนเก็บเอาไว้ยังไม่ทันอุ่นราคาก็ขึ้นไปกว่า100เท่านี้มันกำไรงามอย่างเห็นได้ชัด พูดถึงก้อนหินไข่ห่านก้อนนั้นคนที่รู้เพียงแค่มองก็มองออกแล้วเป็นก้อนหินที่เก็บมาจากริมแม่น้ำก้อนหินเน่าๆแบบนี้ริมแม่น้ำมีเยอะแยะไปใช่ที่ทับกระดาษของจักรพรรดิเฉียนตี้เสียที่ไหน เซียวฉางควรหวั่นไหวเล็กน้อยเพราะเพียงแค่ขายให้คนอื่นก็ได้กำไรกว่า 20,000 หยวนไม่เพียงแต่เอาเงินที่เสียไปเมื่อวันชดเชยกลับมาได้จนหมดทั้งยังได้กำไรเพิ่มอีกเล็กน้อย เย่เฉินเงยหน้าขึ้นหันไปยิ้มให้คุณชายฉินแล้วพูดเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วไม่ขายต่อให้คุณจะซื้อในราคา 300,000 ผมก็ยังยืนยันคำเดิม แก สีหน้าของคุณชายฉินเปลี่ยนไปทันทีแววตาของเขาฉายแสงเหี้ยมโหด รอบๆเต็มไปด้วยผู้คนเย่เฉินปฏิเสธต่อหน้าสาธารณะเป็นการทำให้เขาขายหน้า ไอ้คนตาต่ำต้องการจะมีปัญหากับฉันให้ได้เลยใช่ไหมคุณชายฉินหัวเราะในลำคอไม่รู้จักสืบดูหน่อยในตลาดของโบราณของที่ฉินเอาตรงหมายตามีอันไหนบ้างที่ไม่ซื้อกลับไป วันนี้ต่อให้นายขายก็ต้องขายไม่ขายก็ต้องขาย คุณชายฉินพูดจบหันไปผายมือให้กับลูกน้อง บอดี้การ์ดทั้ง 4-5 คนวืบครู่หนึ่งยืนล้อมเย่เฉิน กลุ่มคนที่อยู่รอบๆสีหน้าเปลี่ยนไป แม้แต่เซียวฉางควรก็อยู่ไม่นิ่งแล้ว ตระกูลฉินของเมืองจินหลิง เป็นตระกูลที่ร่ำรวยและมั่งคั่งยิ่งกว่าตระกูลหวังเหวินเฟยเสียอีก ถึงว่าคุณชายฉินซื้อถ้วยไก่ปลอมราคา 9,000 หยวนไม่ปวดใจแม้แต่น้อยเขาไม่แคร์เงินพวกนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของผมซื้อมาเล่นๆก็เท่านั้นเคร่งขรึม
บอดี้การ์ดยืนล้อมเย่เฉินด้วยท่าที
เซียวฉางควรกลัวจะเกิดเรื่องจึงรีบส่งสายตาไปให้เย่เฉินบอกให้เขารีบเอาก้อนหินให้คุณชายเฉิน สีหน้าเย่เฉินนิ่งสงบกว่าตามองบอดี้การ์ดที่อยู่รอบแล้วพูดฉันยังคงยืนยันคำเดิมไม่ขายถ้านายอยากจะใช้กำลังแย่งไปฉันพูดได้คำเดียวของฉันไม่ว่าใครหน้าไหนก็เอาไปไม่ได้เทพเซียนบนสวรรค์มาก็เอาไปไม่ได้ ฉันจะแย่งซึ่งหน้าแล้วทำไมฉินเอาตรงพูดด้วยสีหน้าโอหังเงยคางขึ้นแล้วสบถหยาบฉันจะบอกอะไรให้แกฟังฉันนี่แหละเทพเซียนบนสวรรค์ไอ้คนตาต่ำอย่างแกคิดยาจะสู้กับฉันคงไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปจะไปรู้เรื่องอะไร
บทที่ 62 นายแล้วมั้ง
มองดูฉินเอาตรงที่โอหังกลุ่มคนที่อยู่รอบๆพากันหยุดหายใจครุ่นคิดเย่เฉินคนนี้กล้ามีเรื่องกับคุณชายฉินต้องเสียเปรียบไม่น้อยอย่างแน่นอน ทว่าสีหน้าของเย่เฉินยังคงนิ่งสงบยิ้มฉันว่านายเองก็อยู่ในวงการของโบราณเคยคิดบ้างไหมธุรกิจด้านวัตถุโบราณสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไร ฉินเอาตรงพูดเสียงเย็นเยือกให้ความสำคัญกับอะไรที่สุด เย่เฉินหัวเราะแล้วพูดแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกฎระเบียบ พูดจบปรับเสียงให้ดังขึ้นร้องตะโกนวัตถุโบราณให้ความสำคัญเรื่องใครมาก่อนก็ได้ก่อนฉันมาถึงก่อนต่อให้นายคุกเข่าขอร้องฉันถ้าฉันไม่ให้นายนายก็ไม่มีสิทธิ์แย้งไปซึ่งหน้าไม่อย่างนั้นวันนี้นายทำลายกฎระเบียบไป พรุ่งนี้ใครจะทำมาค้าขายกับนายถึงเวลานั้นคุณชายฉินคงจะกลายเป็นคนที่น่าสมเพชเวทนาทุกคนจ้องจะทำร้าย เมื่อเขาพูดจบฉินเอาตรงหยุดชะงักสีหน้าเต็มไปด้วยความโมโห ในวงการของโบราณมีกฎระเบียบข้อนี้จริงๆเขาคุยโวว่าตนเป็นคนมีการศึกษารู้และเข้าใจกฎระเบียบนี้อย่างชัดเจน ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้แพร่งพรายออกไปร้านค้าที่ปกติเขาไปมาหาสู่ด้วยเกรงว่าต้องถอยหนีกลัวจะมีปัญหากับลูกค้าคนอื่นๆฉินเอ้าตงคิดไม่ถึงคำพูดเพียงไม่กี่คำของเย่เฉินจะทำให้ตนเองถึงกลับไปไม่ถูก เขาจ้องเขม็งไปที่เย่เฉินอยากจะถีบไปที่ใบหน้านั้น แต่เขายังคงโมโหฝืนกล้ำกลืนคืนความโมโหลงกัดฟันกรอดแล้วเอ่ยพูดไอ้คนตาต่ำแกคิดว่าฉันชอบก้อนหินก้อนนั้นของแกจริงๆหรอฉันแค่อยากให้แกรู้วัตถุโบราณไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็เล่นได้แกมันก็แค่คนจนๆรีบไสหัวกลับบ้านไปทำนาเถอะจะได้ไม่ทำให้ความสง่างามแปดเปื้อน พูดจบฉินเอาตรงเลิกแขนเสื้อขึ้นด้วยสีหน้าหม่นหมองยื่นแขนไปตรงหน้าเย่เฉินพร้อมกับส่ายไปมาเบิกตาของแกดูสะดูให้ชัดเต็มสองตากำไรหยกเลือดพวงนี้ฉันซื้อมาจากหลิงหนาน1,500,000แกเคยเห็นของดีแบบนี้มาก่อนไหม กำไลบนข้อมือของฉินเอาตรงน้ำงามและใสมากภายใต้แสงแดดที่สาดส่องเปล่งแสงสีแดงงดงามมากจริงๆกลุ่มคนที่อยู่รอบๆพากันเบิกตากว้าง จางเอ้อเหมามองดูกำไลข้อมือกลืนน้ำลายลงคอให้ตายสิเป็นของดีจริงๆด้วย หืดแน่นอนฉินเอาตรงได้ใจกับปฏิกิริยาของทุกคน จากนั้นเขาปลายตามองเย่เฉินด้วยสายตาดูถูกเปิดคอเสื้อออกหยิบหยกรูปทรงน้ำเต้าที่สวมบนคอออกมาแล้วดูนี่ จี้หยกนี้จักรพรรดิสุยหยางได้รับพระราชทานเป็นของขวัญตอนบรรลุนิติภาวะพระสงฆ์88 รูปตั้งโต๊ะหมู่บูชาผ่านการสวดมนต์กว่า108 วันมูลค่า300 ล้านฉันสวมเอาไว้สามารถเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีทำให้ชีวิตโชคดี เมื่อได้ฟังที่มาที่ไปอันยิ่งใหญ่ของจี้น้ำเต้าหยกทุกคนพากันยื่นคอยื้อแย่งกันดู จางเอ้อเหมากระพือจมูกด้วยความตื่นเต้นราวกับมีคนตบหนึ่งฉาดดวงตาทั้งสองจ้องมองไปยังจี้น้ำเต้าหยกแววตาเปี่ยมไปด้วยความโลภอยากจะกลืนจี้นี้ลงท้อง ฉินเอ้าตงจับจี้น้ำเต้าหยกหัวเราะในลำคอแล้วพูดกับเย่เฉินคนจนเล่นนาฬิกาคนรวยเล่นหยกแกมันก็แค่คนจนๆแม้แต่เสื้อผ้าที่พอดูได้ยังไม่มีปัญญาซื้อยังคิดจะมาเล่นวัตถุโบราณอยากหัวเราะให้ฟันร่วง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความประชดประชันกลุ่มคนที่อยู่รอบๆมองไปทางเย่เฉินอย่างพิจารณาเป็นพักๆเป็นจริงตามนั้นมองดูแล้วเย่เฉินไม่เหมือนคนรวยเขาแต่งตัวธรรมดาใส่แค่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนและรองเท้ากีฬาเท่านั้นไม่แตกต่างอะไรกับคนเอาตรงดูแล้วเหมือนจะเรียบง่ายแต่คนที่รู้และเข้าใจด้านนี้ต่างรู้ดีชุดที่เขาสวมใส่ราคาไม่ธรรมดาเป็นเสื้อผ้าที่ทำด้วยมือทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างน้อยๆก็6
ทว่าการแต่งกายของฉินงาน
หลัก เย่เฉินมองดูท่าทีได้ใจของฉินเอ้าตงภายในใจรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนตลกจริงๆความเป็นจริงเขาไม่ถือว่าเป็นคนไม่ดีอะไรเป็นเพียงแค่คุณชายโง่ที่ไม่รู้อะไรเลย ด้วยเหตุนี้เย่เฉินมองดูเขาอย่างพิจารณายิ้มแล้วเอ่ยถามนายรวยมากใช่ไหมดูจากกำไลข้อมือของนายก็ไม่เลวเพียงแต่น่าเสียดายเป็นของปลอม ฉินเอ้าตงหยุดชะงักตะโกนด้วยความโมโหทันทีแกพูดเหลวไหลกำไลข้อมือของฉันจะเป็นของปลอมได้ยังไง ถ้านายไม่เชื่อลองเอาไปถามเถ้าแก่ร้านวัตถุโบราณรอบๆดูสิ เย่เฉินยักไหล่พูดอย่างมีความหมายแอบแฝงมีเงินเล่นวัตถุโบราณก็ต้องดูว่าเป็นคนอะไรเล่นถ้าเป็นคนตาบอดที่ดึงดันจะเข้ามาในวงการวัตถุโบราณไม่รู้แต่แกล้งทำเป็นรู้ในสายตาคนอื่นเขาก็เป็นแค่ไอ้กระจอกแม้แต่นักเล่นก็ยังไม่นับว่าเป็น สีหน้าของฉินเอ้าตงเต็มไปด้วยความโมโหฟังเย่เฉินพูดประชดประชันหาว่าตนไม่มีความรู้พูดด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม ถ้าหากว่ากำไรข้อมือของฉันเป็นของจริง แกคุกเข่าสำนึกผิดตรงหน้าฉันต่อหน้าทุกคนเป็นไง ได้เย่เฉินตอบตกลงท่าทีของเขาดูผ่อนคลายมากก้อนหินเลือดไก่ที่คนทำขึ้นมาเองแต่กลับคิดว่าเป็นหยกเลือดไก่ฉันพูดได้คำเดียวว่านายมันอัจฉริยะ ฉินเอาตรงถูกเขาพูดประชดประชันอีก 2-3 ประโยคใบหน้าแดงก่ำหันหลังกลับไปอย่างรุนแรงพูดกับกลุ่มคนที่มามุงดู คุณจางคุณหลี่เถ้าแก่ทั้งสองช่วยตรวจสอบให้ฉันทีดูว่ากำไลนี้เป็นของจริงหรือของปลอมกันแน่ ทั้งสองที่ถูกเรียกชื่อสีหน้ากระอักกระอ่วนขึ้นมาทันทีมองสบตากัน ตรวจสอบวัตถุโบราณไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมล้วนทำให้ผู้อื่นขุ่นเคืองไม่แน่อาจจะทำให้คนในสายอาชีพเดียวกันไม่พอใจ คุณชายฉินครับความรู้ของพวกผมทั้งสองมีจำกัดมองไม่ออกจริงๆครับ ฉินเอาตรงพูดด้วยความโมโหอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าเถ้าแก่ทั้งสองจะมาไม้ไหนตรวจสอบให้ละเอียดไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมฉันก็ไม่มีวันทำให้ทั้งสองลำบากใจแต่ถ้าเถ้าแก่ทั้งสองพูดมั่วหลังจากจบเรื่องนี้ฉันจะให้คนตรวจสอบอีกครั้งรู้ว่าเถ้าแก่ทั้งสองพูดโกหกฉันไม่มีวันปล่อยเถ้าแก่ทั้งสองคนไปแน่ คุณชายฉินอย่าโมโหเลยครับ ทั้งสองเดินขึ้นหน้าด้วยความตกใจ ทำธุรกิจในตลาดของโบราณไม่มีใครกล้ามีปัญหากับคุณชายฉิน ดังนั้นเถ้าแก่ร้านวัตถุโบราณทั้งสองจึงจำต้องกัดฟันแล้วรับกำไลหยกมาตรวจดูใกล้ๆอย่างละเอียด ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นหนึ่งในเถ้าแก่หัวเราะแห้งๆพร้อมกับพูดอ้ำๆอึ้งๆคุณชายฉินครับน้องชายคนนี้พูดถูกครับกำไรของคุณชายกำไล พูดฉินเอ้าตงพูดเสียงเย็นเยือก เถ้าแก่ตกใจจนรีบเอ่ยพูดกำไรของคุณชายเป็นหินเลือดไก่ที่คนทำขึ้นมาเองไม่ใช่หยกครับ สิ้นเสียงของเขาสีหน้าของฉินเอ้าตงเปลี่ยนเป็นหน้าดำหน้าแดงขึ้นมาทันเลือดพลุ่งพล่านขึ้นมาอย่างรวดเร็วราวกับถูกคนตบหน้าหนึ่งฉาด ลูกกระเดือกของเขากลืนน้ำลายสองสามอึกราวกับกำลังโมโห เถ้าแก่ทั้งสองตกใจแล้วรีบกลับเข้าไปในกลุ่มคนทันทีไม่กล้าเสนอหน้าออกมาอีก เย่เฉินหัวเราะแล้วพูดตอนนี้นายเชื่อหรือยังกำไลมูลค่า1,500,000ของนายเป็นก้อนหินที่คนทำขึ้นมาเองคุณชายฉินรวยจริงๆฉินเอ้าตงกัดฟันพูดก็แค่1,500,000เองไม่ใช่หรอแกคิดว่าฉันจะขาดเงินแค่นี้หรอต่อให้กำไลของฉันจะเป็นของปลอมแต่น้ำเต้าหยกของฉันเป็นของจริงเป็นหยกที่เหมาะสมกับราคาอย่างแน่นอน
ครั้งนี้ฉันมองพลาดไปครับ
สำหรับน้ำเต้าหยกฉินเอ้าตงมั่นใจ 100% เพราะเขาเคยให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบดูแล้วน้ำเต้าหยกนี้เป็นหยกน้ำดีโบราณอยู่ในราชวงศ์สุย เย่เฉินหัวเราะในลำคอกล้าเอาของอัปมงคลแบบนี้มาเป็นของล้ำค่าพกติดตัวเกรงว่าบนโลกนี้คงไม่มีใครโง่เหมือนนายแล้ว แกพูดอะไรพูดเหลวไหลชัดๆฉินเอ้าตงร้องตะโกนโมโหจนเส้นประสาทนูนออกมา เย่เฉินพูดเสียงเรียบของอัปมงคลแบบนี้แต่นายกลับเอาพกติดต่อตอนนี้ยังไม่ตายถือว่านายโชคดีมากแล้ว สีหน้าของฉินเอ้าตงกระอักกระอ่วนแต่เพราะบทเรียนที่ได้รับเมื่อก่อนหน้านี้ทำให้เขาไม่มั่นใจว่าคำพูดของเย่เฉินเป็นเรื่องจริงหรือเท็จถลึงตาโตแล้วเอ่ยถามแกมีสิทธิ์อะไรพูดแบบนี้ นายดูรูปทรงของน้ำเต้าหยกให้ดี เย่เฉินพูดเสียงเย็นเยือกตอนที่นายสะสมหยกไม่เคยศึกษาดูก่อนหรอว่าหยกที่มีรูปทรงแบบนี้ใช้ทำอะไรกันแน่ ฉินเอ้าตงพูดหยิ่งผยองอย่างไม่มั่นใจเท่าไหร่ นี่เป็นของขวัญบรรลุนิติภาวะของจักรพรรดิสุยหยางน้ำเต้าเป็นตัวแทนของความโชคดีคนที่เล่นหยกต่างรู้ดีเรื่องนี้ฉันรู้มากกว่าคนจนๆอย่างนายนายจะไปรู้เรื่องอะไร
บทที่ 63 อูหลินเฟิง
มองดูฉินเอ้าตงที่ยังคงปากแข็งเย่เฉินส่ายหน้าไปมาหัวเราะด้วยความเย้ยหยันมาแม้แต่น้ำเต้าหยกกับฝ้าหยกนายยังแยกแยะไม่ออกคำโบราณว่าเอาไว้หยกทองอยู่ในเก้าทวารเพื่อไม่ให้คนตายเน่าเปื่อยคำพูดนี้นายคงจะรู้อยู่มั้ง หยกทองอะไรคนตายฉินเอ้าตงมึนงง เย่เฉินทำสีหน้าเด็กคนนี้ไม่สามารถสอนได้ส่ายหน้าแล้วพูดแม้แต่อันนี้ก็ไม่รู้หรอหยกเก้ากายทวารนายคงเคยได้ยินอยู่มั้ง หยกก้าวกายทวารอะไรฉินเอาตรงยิ่งกว่าเดิมมองดูเย่เฉินด้วยความมึนงง ถึงแม้ฉินเอาตรงจะชอบเล่นวัตถุโบราณแต่เขาไม่มีความคิดไปศึกษาเรื่องพวกนั้นคนอื่นบอกว่าอะไรดีเขาก็ซื้ออันนั้นแล้วออกไปอวดรวยก็เท่านั้น คนโง่ เย่เฉินหัวเราะในลำคอแล้วพูดหยกเก้ากายทวารคือฝ้าหยกที่คนตายใช้ยัดทวารทั้ง9หูจมูกปากและตามีทั้งหมด7รูบวกกับรูตรงอวัยวะเพศรูขับถ่ายรวมทั้งหมด9ทวาร คนตายฉินเอาตรงอ้าปากกว้างดวงตาเบิกกว้างเป็นวงกลม เขามองดูหยกที่แขวนอยู่บนคออย่างไม่เชื่อสายตาขนที่อยู่ด้านหลังลุกสู้ขึ้นมากระทันหัน ให้ตายสินี่มันเป็นของที่อยู่บนร่างกายคนตาย เย่เฉินพูดเย้ยหยัน ดูถ้านายคงไม่รู้จริงๆของที่อยู่ในมือนายเป็นหยกที่คนตายใช้ยัดรูขับถ่ายซึ่งก็คือทวารหนักแต่นายเอามาแขวนไว้บนคอไม่รู้สึกเหม็นหรือไง ฉินเอาตรงไม่พูดอะไรอีกเบิกตากว้างมองดูน้ำเต้าหยกในมือความสะอิดสะเอียนเอ่อล้นขึ้นมากระทันหัน น้ำเต้าหยกนี้ใช้สำหรับยัดตรงนั้น แต่ตนกลับมองมันเป็นของมงคลสวมเอาไว้ที่คอมานานกว่า3 ปี สิ่งที่ทำให้เขาโมโหที่สุดก็คือเพราะตนชอบจี้หยกชิ้นนี้มากจึงชอบคาบเอาไว้ที่ปากเล่น ซึ่งมันก็เท่ากับว่ากินขี้ของคนโบราณ แอะ ฉินเอาตรงไม่สามารถทนต่อไปได้แล้วโค้งตัวลงอาเจียน กลุ่มคนที่เมื่อกี้ยื้อแย้งกันดูตอนนี้ต่างพากันมองดูเขาด้วยสายตาเย้ยหยัน ทั้งยังมีคนดีใจบนความทุกข์ของคนอื่นหัวเราะเยาะฉินเอาตรงที่ตาบอดเสียเงินจำนวนมากเพื่อซื้อของอัปมงคลแบบนี้ เย่เฉินพูดด้วยเสียงเย็นเยือกยังมีอีกหยกชิ้นนี้ถูกยัดอยู่ในตัวศพเป็นเวลานานดึงดูดพลังชีพิฆาตเอาไว้มากไม่ใช่หยกมงคลเปลี่ยนร้ายเป็นดีอีกแล้วแต่เป็นของที่อัปมงคลมากถ้าขืนนายยังใส่ต่อไปเวลาไม่ถึง1 ปีต้องตายอย่างแน่นอน สิ้นเสียงของเขาคนที่อยู่รอบตัวฉินเอาตรงครืดถอยห่างกลัวว่าจะแปดเปื้อนความอัปมงคลจากตัวเขา จางเอ้อเหมาที่ยืนอยู่ข้างฉินเอาตรงรีบคลุกคลานพร้อมวิ่งไปอยู่อีกด้านหนึ่ง ถึงแม้เขาจะมีความรู้ไม่มากหลอกลวงคนอื่นไปวันๆแต่เขาก็เคยคบค้ากับนักขโมยรู้ว่าสิ่งที่เย่เฉินพูดไม่ได้พูดลอยๆฉินเอาตรงเองก็ตกใจเงยหน้าขึ้นมองเย่เฉิน สีหน้าของเย่เฉินนิ่งสงบเอ่ยพูดปีนี้นายทำอะไรก็ไม่ราบรื่นเลยใช่ไหมเคยประสบอุบัติเหตุจนได้เลือดมาก่อน ฉินเอาตรงมองดูเย่เฉินด้วยความตกตะลึงเขานิ่งงันไปแล้วปีนี้เขาโชคไม่ดีเท่าไหร่ตอนต้นปีเพิ่งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ถ้าไม่ใช่เพราะวันนั้นขับรถฮัมเมอร์ที่รับการชนได้ดีชีวิตน้อยๆของเขาคงจะเสียไปแล้ว แต่ว่าคนขับรถตายในที่เกิดเหตุทันทีส่วนเขาซี่โครงหักไป2ท่อนอนโรงพยาบาลนานกว่าครึ่งเดือนถึงจะได้กลับบ้าน เหงื่อเย็นไหลออกมาเต็มตัวฉินเอาตรงกระชากสร้อยที่อยู่บนคอออกมาโยนไปให้ไกล ทุกคนรีบถอยหลังหนีกลัวว่าปัญหาจะเกิดขึ้นกับตน มองดูท่าทีร้อนตัวของฉินเอ้าตงเย่เฉินหัวเราะในใจถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้ตนพูดเตือนฉินเอ้าตงใส่จี้หยกนี้ต่อไปไม่เกินปีนี้ตายอย่างไม่ต้องสงสัยฉินเอ้าตงกัดฟันกรอดจ้องมองเย่เฉินด้วยความโกรธเคือง
แกเป็นใครกันแน่ ไส
คนคนนี้รู้มากเกินไปแล้วหรือว่าเป็นคนที่ศัตรูส่งมา ฉันเป็นคนที่นายไม่มีปัญญาหาเรื่อง เย่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกหมุนตัวหันหลังกำลังจะเดินจากไป ฉินเอ้าตงเห็นว่าเขาจะจากไปนึกว่าเย่เฉินคิดอยากจะหนีจึงพูดตะโกนด้วยความโมโหทันทีจับมันเอาไว้กล้ามาหาเรื่องฉันเจ้าหนุ่มคนนี้ต้องมีคนคอยบงการอยู่เบื้องหลังแน่นอน ไม่มีปัญญาหาเรื่องหือทั่วทั้งเมืองจินหลิงไม่มีใครที่ฉันคุณชายฉินไม่มีปัญญามีเรื่องด้วย ล็อกตัวมันเอาไว้ตีขามันให้หักถามให้รู้แน่ชัดว่ามันเป็นใครกันแน่ถึงกล้ามาหาเรื่องตระกูลฉินของฉัน เขาคิดว่าเย่เฉินเป็นคนที่คู่แข่งส่งมาไม่อย่างนั้นเขาจะรู้เรื่องที่ตนประสบอุบัติเหตุได้ยังไง บอดี้การ์ด 4-5 คนลงมือทันทีขวางหน้าเย่เฉินเอาไว้ บอดี้การ์ดอีก2คนสาวเท้าไปตรงหน้าเซวิยาวฉางควรยื่นมือไปคว้าตัวเขาด้วยความเหี้ยมโหด เซวิยาวฉางควรตกใจมากคิดไม่ถึงว่าออกมาหาวัตถุโบราณจะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ขณะที่บอดี้การ์ดกำลังจะคว้าตัวเซียวฉางควรแววตาเย่เฉินเย็นเยือกเตะบอดี้การ์ดร่างใหญ่ที่ขวางอยู่ตรงหน้าทิ้งพุ่งไปตรงหน้าเซียวฉางควรต่อยไปที่หน้าของบอดี้การ์ด ภาวะ บอดี้การ์ดกำลังจะคว้าตัวเซียวฉางควรไม่ทันป้องกันตัวจึงถูกต่อยตรงกลางหน้าเลือดกำเดาไหลออกมาทันทีกุมหน้าเอาไว้แล้วถอยหลังหลายก้าว บอดี้การ์ดอีกคนเห็นเย่เฉินลงมือจึงรีบคว้ากระบองไฟฟ้าพุ่งไปตีเย่เฉินด้วยความดุร้าย เซียวฉางควรตกใจร้องเสียงหลงเย่เฉินหลบเร็วเข้า ยังไม่ทันพูดจบเห็นเพียงเย่เฉินเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหลบกระบองที่กำลังพุ่งเข้ามา จากนั้นคว้าข้อมือของบอดี้การ์ดใช้แรงเล็กน้อย ปัง บอดี้การ์ดที่ถือกระบองไฟฟ้าเอาไว้ไม่ทันได้ตั้งตัวถูกจับทุ่มกระแทกลงบนพื้นเจ็บจนเม้มกัดฟันนานครู่หนึ่งก็ยังลุกไม่ขึ้น เซียวฉางควรมองดูจนพูดไม่ออกเกือบจำไม่ได้ว่าคนหนุ่มตรงหน้าเป็นลูกเขยตนเอง ทำไมฝีมือการต่อสู้ของเขาถึงดีแบบนี้ เย่เฉินก้มลงเก็บกระบองไฟฟ้าจับมันเอาไว้ในมือแล้วพูดยังมีใครอีกคนที่เหลือมาพร้อมกันเถอะ กลุ่มคนมองดูด้วยความเงียบสายตาจดจ้องไปที่เย่เฉินตลอดเวลา จางเอ้อเหมาเองก็ตาค้างมองดูเย่เฉินแล้วพูดพึมพำพี่ใหญ่สุดยอดไปเลย ตอนนี้เขารู้สึกว่าตนโชคดีมากที่เมื่อกี้ไม่ได้ทำให้เย่เฉินโมใหม่อย่างนั้นถูกทุ้มลงไปกระดูกของตนคงหลุดออกจากกันจนหมด เซียวฉางควรดึงสติกลับมาอยู่ด้านหลังเย่เฉินแล้วเอ่ยถามด้วยความตกใจเย่เฉินในวิชาการต่อสู้พวกนี้นายฝึกมาจากที่ไหน อันนี้หรอครับเย่เฉินยิ้มพูดพ่อครับตอนที่ชูหรันไปทำงานผมอยู่บ้านเบื่อเบื่อก็เลยดูทีวีทุกวันตอนเช้ามีรายการต่อสู้ไม่ใช่หรอครับผมฝึกมาจากในทีวีครับ ความเป็นจริงเย่เฉินฝึกหวิงชุนตั้งแต่เด็กทั้งยังเป็นหวิงชุนที่แท้จริงถึงอย่างไรหยิบหมั่นที่มีชื่อเสียงเป็นหนึ่งในทายาทสายหนึ่งที่แยกตัวออกไปของตระกูลเย่ แต่ว่าเพื่อที่จะซ่อนตัวตนเป็นธรรมดาที่เขาไม่สามารถบอกพ่อตาได้ อีกทั้งสิ่งที่ทำให้แม้แต่ตัวเย่เฉินตกใจก็คือความสามารถของตนในตอนนี้พัฒนาไปไม่น้อย ความสามารถในการต่อสู้มากกว่าเดิมหลายเท่าตัว ดูท่าน่าจะเป็นเพราะผลลัพธ์ของตำราก้าวเสวียนเทียน รวมถึงก้อนหินทรงไข่ห่านที่เต็มไปด้วยเรกิเมื่อครู่เรกิบางส่วนเข้าไปในร่างกายรู้สึกว่าศักยภาพเพิ่มขึ้นด้วยความตกตะลึง
กลุ่มคนร้องตะโกนด้วยจำนวนมาก
ต่อสู้เก่งระดับนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าอาจารย์ศิลปะการต่อสู้ในสถาบันการต่อสู้ของเมืองจินหลิงเสียอีกแต่เขากลับฝึกด้วยตนเองจากการดูทีวี พรสวรรค์ในการเรียนรู้ด้วยตนเองน่าตกตะลึงจริงๆ ฝึกจากในทีวีจางเอ้อเหมาเบิกตากว้างต่อสู้ได้สุดยอดขนาดนี้แต่กลับฝึกมาจากการดูทีวีรีบยิ้มแห้งๆให้กับเย่เฉินด้วยความนับถือพี่ใหญ่ขอถามหน่อยครับว่าพี่ฝึกมาจากช่องไหนผมก็อยากฝึกด้วย เย่เฉินหันไปมองจางเอ้อเหมาพูดเสียงเรียบช่อง CCTV รายการกีฬาอูหลินเฟิง
ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง Mawin Z Studio เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ